เรียนท่านผู้บริหารคณะกรรมการและบุคลากรทุกท่าน ดิฉันนางสาวปวีณภัทร พิไลพันธ์พศร ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป ขอรายงานผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ 2565 รอบการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่าง 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 ดังนี้ ปฏิบัติหน้าที่ ด้านงานธุรการ งานสารบรรณ งานเลขานุการผู้บริหาร และผู้ช่วยงานบุคลากร ส่วนที่ 1 ด้านผลสำเร็จของงานด้านการวางแผน ตัวชี้วัดที่ 1 คุณภาพการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการศึกษาข้อมูล กฎหมาย ระเบียบคำสั่ง และแนวทางที่เกี่ยวข้องในการปฏิบัติงานเพื่อประกอบจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงานให้แล้วเสร็จตามเวลาที่กำหนด มีการจัดทำแผน ปฏิทินการปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและมีเนื้อหาถูกต้องครบถ้วน ง่ายต่อการทำความเข้าใจ สามารถนำไปปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านการปฏิบัติตามแผนเชิงปริมาณ ตัวชี้วัดที่ 2 ความสำเร็จของการปฏิบัติงานตามตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป 1 งานสารบรรณ รับส่งหนังสือราชการทั้งภายในและภายนอกระหว่าง 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 จำนวน 8,350 เรื่อง งานรับส่งจดหมายไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์และจดหมายไปรษณีย์ต่างๆ จำนวน 800 เรื่อง จัดทำแฟ้มงาน เอกสารสมุดบันทึกต่างๆ เช่น สมุดบันทึกเวรยาม สมุดคำสั่ง สมุดลงเวลาปฏิบัติงาน งานเลขานุการดำเนินการเบิกจ่ายการเดินทางไปราชการของผู้บริหาร โดยประมาณจำนวน 30 ครั้ง จัดทำตารางนัดหมายงานของผู้บริหารและบุคลากรให้ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนำเสนอแฟ้มงานของกลุ่มงาน พร้อมออกเลขนำส่งติดต่อประสานงานทั้งหน่วยงานภายในและภายนอก ในส่วนงานที่เกี่ยวข้องและที่ได้รับมอบหมาย จัดทำโครงการประชุมประจำเดือนผู้บริหารข้าราชการและเลขานุการระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2565 จำนวน 5 ครั้ง 2 ความสำเร็จของงาน จัดทำคู่มือแนวทางระเบียบคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน มีการนำเสนองานตามขั้นตอน เพื่อให้ผู้บริหารพิจารณาสั่งการ มีระบบการจัดเก็บเอกสาร สามารถสืบค้นได้อย่างสะดวกรวดเร็วไม่สูญหาย มีการรายงานผลปฏิบัติงานทุกครั้งและครบถ้วนตามเวลาที่กำหนด 3. ความรวดเร็วและตรงต่อเวลา จัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของงาน เช่นงานด่วนที่สุด ดำเนินงานตามปฏิทินปฏิบัติงานที่จัดทำขึ้น และปฏิบัติงานตามคำสั่งที่เกี่ยวข้อง ตามกำหนดเวลา พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดความรวดเร็ว ถูกต้องสะดวก ทันต่อความต้องการของผู้รับบริการและผู้เกี่ยวข้อง 4. การใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการใช้วัสดุอุปกรณ์ในการปฏิบัติงานตามความจำเป็นและเหมาะสม พร้อมทั้งบำรุงรักษาวัสดุอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอ และนำวัสดุที่เหลือใช้หรือใช้แล้วกลับมาใช้ซ้ำ มีการใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า เช่น ปิดแอร์ ปิดไฟ ถอดปลั๊ก ทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จ 3 งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมทุกครั้งตามคำสั่ง อำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมแจ้งข้อมูลข่าวสารในรูปแบบต่างๆ เช่น งานสารบรรณ อิเล็กทรอนิกส์ ไลน์กลุ่มโทรสาร อีเมล ป้ายประกาศ ทำหน้าที่ผู้ช่วยบุคลากร ในการจัดทำบันทึก จัดเก็บ และให้บริการสำเนาข้อมูลแก่ผู้ขอรับบริการ ทะเบียนประวัติ กพ 7 จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานพิธี และราชพิธีต่างๆ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญ และงานราชพิธีต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายร่วมเป็นคณะทำงาน กับกลุ่มอื่นที่ได้รับมอบหมาย ตามคำสั่งสำนักงานกศน.จังหวัดเลย ตัวชี้วัดที่ 4 ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางปรับปรุงและพัฒนา การนำข้อมูลผลการปฏิบัติงานมาวิเคราะห์ จัดหมวดหมู่และสรุปผลการปฏิบัติงาน เป็นรูปเล่มนำเสนอต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อรับการเสนอแนะพร้อมนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ดิฉันขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ